สวัสดีนะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ โมแฮนะคะ โมแฮจอมซนนะคะ กินนะคะ กินไม่ได้หยุดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องโมแฮด้วยค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ หนาวนะคะ ตอนกลางคืนนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ดูได้นะคะ กินเก่งขี้เล่นนะคะ กินเก่งขี้เล่นนะคะ โมแฮ โมแฮกินไม่ได้หยุดนะคะ มาดูความน่ารักของโมแฮนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศหนาวนะคะ ดึกๆหน่อยก็จะลมนะคะ ลมแรงด้วยนะคะแม่ๆลมแรง ต้องเตรียมหาถ่านนะคะ ดัง ต้องพิงพิงไฟนะคะ พิงไฟนะคะ ดูนะคะโมแฮ ขี้เล่นนะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ ดุกดิกดุกดิกนะคะ ชอบหาของกินนะคะ ดูนะคะ น้องโมแฮนะคะ ดูนะคะขี้เล่นนะคะ น้องโมแฮของเรา กินเก่ง กินเก่งนะคะ ดูนะคะ ยืน ยืนขาไขว้นะคะ ยืนขาไขว้เหมือนคนเลยนะ ตอนกลางคืนนะคะ ไม่อยากจะพูดนะคะ กินเสร็จนอนนะคะ อิ่ม น้ำสำราญก็นอนเลยนะคะ และมาดูความน่ารักโมแฮด้วยนะคะ ฝากฝากติดตามช่องน้องโมแฮนะคะ ช่อง YouTube นะคะ เราเพิ่งเปิดเป็นช่องเล็กๆนะคะ แม่ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะ ติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ ดูนะคะ แม่ควรก็พูดไม่ค่อยเก่ง แม่ควรก็ขอจบไปแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ